ครับผมก็จะเติมน้ำมันครับผม ถอยมาอีกครับ นี่ครับผม โอเคครับมาเติมน้ำมันให้ ลง YouTube ครับ <laughs> ถ่ายอยู่ครับ
ไอเนี้ยทางขึ้นอ่ะก็เอาขึ้นฝั่งเดียวทางโน้นนะ
อ๋อ
ทำเป็น slope ฝั่งโน้นฝั่งเดียว
ครับผม
อันนี้ตั้งสูงไว้
ได้ครับทางทางทาง
เนี่ยฝั่งเนี้ยตั้งปิดไว้ไม่ให้รถเข้าเออ
ตั้งปิดไว้เลย เอาเอาขึ้นแต่ฝั่งนู้น
ตั้งสูงไว้เลยว่าฝั่ง
ได้ได้ครับผม
ทีนี้เดี๋ยวดินอ่ะ อาจจะต้องเอามาเติมตรงนี้ตรงนี้หน่อยไล่ๆไปอ่ะ
เริ่มไล่ไปนู่นเลยใช่ไหมให้
เออเหมือนมันจะปรับตรงเนี้ย
ครับผมแต่ฝั่งนู้นน่ะ
ไล่ไป แล้วถึงฝั่งโน้นอ่ะ มันจะถึงไหม
อ๋อ มันไม่ถึงเลย
<laughs>
เดี๋ยวลองดูครับผมถ้ามันขาดเหลือแบบไหนก็
เออ เฉลี่ยเฉลี่ยไป
ครับเฉลี่ยไปครับ เติมซันนี่ครับผม ขออนุญาตวางกล้องก่อนครับ อันนี้ก็เป็นปั๊มดูดครับผม ที่มี ขาดไม่ได้ก็คือผ้านะครับผม นี่เป็น ตัวดูด ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับโอเคครับเราก็อย่าลืมถอดนะครับ นี่ครับผมก็ถอดเลยครับ ก็ เก็บไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดประตู เดี๋ยวลืมมัดผ้าไว้นะครับ มันร้อยลิตร อันนี้เติมร้อยลิตรแล้วก็เร่ง ทำงาน สิบครับผม ไปครับถอยดินครับผม งานเราเก็บงานครับผม จะทำให้เสร็จครับผมวันนี้ วันนี้ก็จะเอาให้เสร็จนะครับ เถ้าแก่สั่งให้เสร็จนะครับวันนี้ ก็รอย้ายไปอุดรครับผมวางสามหมอ แล้วเราก็ไปเจอกันอยู่ที่นู่นนะครับ ก็ติดปีกสองข้างนะครับผม โครงการโคกหนองนาโมเดลครับผม ไม่ติดปีกก็ไม่ได้ครับผม หลังคันแล้วก็เป็น slope ลงครับผม slope ลงเนาะครับเนาะ นู่นครับ ก็เป็น slope ลงครับผมนู่นครับ ก็ขุดมาแล้วครับผมนี่ครับผม นี่ครับผมก็ขุดมาเรื่อยๆตามโค้งครับผมเหมือนคนขุดไม่เป็นครับผม ก็ตามร่องไส้ไก่ครับผมนี่ครับผมครับผม โอเคครับขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างบอลด้วยนะครับสวัสดีครับผม